วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเตชบุญนาค ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม หลักสูตรการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้บริหาร รุ่นที่ สิบเก้า ณ อาคารเฉลิมบูรณนนท์ สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล สภากาชาดไทย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการบริหารยุคใหม่ และทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้นำ อีกทั้งเพื่อเป็นการพัฒนาสนับสนุนบุคลากรที่มีศักยภาพ ให้มีความพร้อมต่อการเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารในอนาคต โดยการอบรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อผู้เข้าอบรมได้ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้ไปแล้ว หกถึงสิบสอง เดือน สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล จะดำเนินการติดตามผลผู้ผ่านการอบรมในประเด็นที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ ศักยภาพ และความพร้อมในการเป็นผู้นำ โดยการสอบถามจากผู้บังคับบัญชาของผู้ผ่านการอบรม และผู้ผ่านการอบรม โดยในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ราย กิติจันชาติถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์ ข่าว